มีการถามมากมายเหลือเกิน สนใจในความเป็นคนเมือง
สวัสดีครับ ผมก้องกะสิริสุขแน่นะครับผมวันนี้รายการ ishare ของเราพิเศษมาก มีพิธีกรรับเชิญด้วย คุณไอซ์เกรียงไกรโอชาวัฒน์ครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับคุณไอซ์
บ ครับ วันนี้ผมก็จะพาคุณก้องมาเปิดประเด็น
ครับ
เรื่องมอเอ๋ยมอแมว
มอแมว
ของ
ไทย
นั่นแหละครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
รู้ไหมครับว่าเราอยู่ที่ไหนกันตอนนี้
อยู่บนเก้าอี้ครับ
อืม
บนเก้าอี้ไง
ไม่ใช่ครับตลกตลอดเลย
อ้าวไม่ใช่ครับ
เราอยู่ที่อัมพวา
ครับผม
สมุทรสงครามนั่นเอง
ครับผม
วันนี้นะครับที่นี่นะครับ นอกจากจะมีตลาดน้ำแล้วที่เป็นชื่อเสียง
ครับ
ยังมีสถานที่แห่งนี้ครับที่ผมจะพามา
ครับที่ไหนครับ
ศูนย์อนุรักษ์แมวไทยโบราณ
อ๋อ แมวไทย
โดยมีใช่โดยมีคุณลุงปรีชา
ครับผม
ท่านเป็นกูรูเรื่องแมวเลย
อืมรู้
เรียกว่าเป็นเซียนเซียนแมวขั้นเทพเลยอะ
รู้ทุกอย่าง
รู้หมด
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้หมดเลย
อับดุล
เอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
อืมคุณก้องเคยเห็นแมวไทยปะ
แมวไทย เคยเห็นสิครับ แถวบ้านผมก็มี แถวบ้านผมก็เดินบนหลังคาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมไม่ใช่ครับ อันนั้นมันเป็นแมวที่แบบว่าผสมพันธุ์กันแล้ว แล้วแบบสายพันธุ์ไทยแท้ครับมันหายไป
อืม
แต่วันเนี้ยผมจะพามารู้จักแล้วพามาชม
อืม
แมวไทยพันธุ์แท้
ครับ ครับผม
ไทยโบราณเลยครับ
ครับ
คุณก้องพร้อมจะชมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
ครับ
งั้นเราไปกันเลยดีกว่าครับ
ไป ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณลุงปรีชาใช่ไหมครับ
เออใช่ครับ
อ๋อครับวันนี้ ผมมาในนามรายการ ishare นะครับ
อ๋อครับ
อยากจะให้คุณลุงเล่าถึงประวัติแมวไทยโบราณของเราอะครับ
ครับ
ว่ามีความเป็นมาอย่างไงบ้างครับ
ครับผมอยากเห็นมากเลย หน้าตาแมวไทยจริง ๆ
ครับ
ครับผม เป็นยังไงผมมันไม่เหมือนกับแมวฝรั่งใช่ไหม
ไม่เหมือนครับ
อืมครับผมเดี๋ยวให้ลุงแนะนำด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
<coughs> แมวแมวไทยนี่นะฮะ
ครับ
หมายถึงว่า แมวป่า มันเกิดขึ้นในประเทศไทย
ครับ
เราก็ตามตามสันนิษฐานว่า คนเนี่ยตอนที่อยู่เป็นหลักแหล่ง แล้วก็แมวก็เข้ามาอยู่กับคน สาเหตุที่เข้ามาเนี่ยมันแมวมันเข้ามาจับหนู
อืม
อยู่ในโรง ที่เก็บข้าวเปลือกอะ
อ๋อ
ก็เป็นที่มาได้ว่าแล้วแมวแมวเนี่ยมัน จะเชื่องกับคน
อืม
คน
ง่ายฝ่าสัตว์อื่น
คนเห็นว่าน่ารักอะไรอย่างนี้ก็เลยเอามาเลี้ยงเลยเหรอครับ
อืมก็มัน พอหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็มาไว้ในโรงนา
ครับ
ทีนี้พอแล้งอ่ะหนูมันไม่มีข้าวจะกินมันก็ตามมากินข้าวในโรงนา แล้วทีนี้ หนูมากินข้าวในแมวป่ามันก็เลยตาม
ครับ
เข้ามาที่ในโรงนามา มาจับหนู
อ่าครับ
อืม
เนี่ยเป็นที่มาของ แมวมาอยู่ใกล้ชิดกับคนแล้วมาเมื่อ สองพันสามร้อยสิบ การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง
ครับ
สมัยพระเจ้าเอกทัตนะครับ
ครับ
พระเจ้าองค์วะมาตีประเทศไทยก็เลยให้เฉลยนำแมวสิบเจ็ดชนิดเนี่ยไปพม่าด้วย เป็น
กลับไปด้วย
กลับไปพม่าด้วยเป็นสาเหตุการสูญพันธุ์ของแมวไทย ครับ
แล้วปัจจุบันนี้เหลืออยู่กี่สายพันธุ์ครับ
ปัจจุบันนี้หลงเหลืออยู่ทั่วโลกสี่สายพันธุ์
สี่สายพันธุ์เองเหรอครับ
ครับสี่สายพันธุ์ก็หลังจากที่ พระเจ้าตากสินตั้งกรุงธนบุรีเรียบร้อยแล้วปราบพม่าเรียบร้อยแล้ว สมเด็จพุทธาจารย์นวมวัดอนงคาราม ท่านเป็นผู้ที่รักแมวมากแล้วท่านก็ไปเที่ยวในวังกรุงศรีอยุธยา แล้วท่านก็ไปเจอแมววิเชียรมาศเนี่ยมันวิ่งพอเจอคนวิ่งปุ๊บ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 วิ่ง เข้าใกล้ไม่ได้เลยแล้วท่านก็เดินไปดู ไปพบหลักฐานสมุดข่อยยี่สิบสี่เล่มซึ่งไม่ถูกเผาทำลาย แล้วท่านก็เลยรวบรวมสมุดข่อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่เล่ม นำกลับมาไว้ที่วัดอนงคาราม แล้วก็หาคนที่ธนบุรีเนี่ยไปช่วยกันดักจับแมวที่หลงเหลืออยู่ในวัง ท่านก็ดักจับมาได้ แล้วก็เอามาอนุรักษ์ไว้ ที่วัดอนง ทีนี้มาระยะหลังสมัยรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าท่านเล็งเห็นว่าแมวไทยเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของชาติ ที่สามารถจะทำให้ประเทศต่างๆทั่วโลกรู้จักประเทศไทยดี แล้วตอนนั้นท่านก็กำลังจะทำทำสัมพันธไมตรีกับชาวต่างประเทศ ถ้าใครมาประเทศไทยตอนลากลับท่านจะมอบแมววิเชียรมาศให้ไปสองตัว เขามีการจัดประกวดแมวโลก เป็นครั้งแรกของโลกที่เมืองคริสตัลพาเลซ
ประเทศอังกฤษใช่ไหมครับ
กรุงลอนดอนนั่นนะ
ประกวดแมวโลกใช่ไหมครับ
ประกวดแมวโลกเป็นครั้งแรกของโลก ก็มีแมวส่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตัวแล้วแมวสองตัวที่รายการที่ห้ามอบให้ในโอเวนกุลนะไปนะก็ถูกส่งเข้าประกวดในงานนั้นด้วย ปรากฏแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตัวเนี่ยแมววิเชียรมาศชนะการประกวดทั้งตัวผู้ตัวเมีย
ได้ที่หนึ่งเลย
ที่หนึ่งด้วย
อันที่หนึ่งเลยก็มีการรวมตัวกันแล้วก็จัดตั้งเป็นสมาคมแมวไทยแห่งจักรวรรดิอังกฤษ
ครับ
แล้วก็นำแมว วิเชียรมาศเนี่ยจดทะเบียนเป็นสัตว์พันธุ์แท้ของโลก ใช้ชื่อว่า Siamese cat
ก็ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะไปดูแมวสี่สายพันธุ์ที่เหลืออยู่ในโลกตอนนี้สายพันธุ์ไทยนะครับผม คุณลุงเขามี เดี๋ยวคุณลุงเขาจะพาไปดูครับผม ขอตัวแรกเลยครับลุง อันนี้คือแมวอะไรครับ
ตอนนี้ ตามหลักฐานในสมุดข่อยบันทึกไว้
ครับ
เรียกว่าแมววิเชียรมาศ
วิเชียรมาศ
ครับ
อ๋อ นี่ ลักษณะจะมียังไงบ้างนะครับ
เอาลักษณะประจำพันธุ์ของแมววิเชียรมาศลำตัวขาวนวล
ครับ
แล้วมีตำแหน่งแต้มสีน้ำตาลไหม้เก้าตำแหน่ง
เก้าตำแหน่งครับ
ครับก็หนึ่งหน้าสองหูสี่เท้าที่ห่างและที่อวัยวะเพศ
อืม ครับ คือ
แล้วก็ครับมีตาสีฟ้าสดใสเหมือนตาฝรั่ง
อ๋อ ใช่ครับ คือถ้า
ตรงตามหลักฐาน
ครับ ถ้า ถ้าผิดไปจุดหนึ่งก็ไม่ใช่แล้ว
ถือว่าไม่แท้
อืม ครับผม
อืมอันนี้อันนี้ก็มีส่วนคล้ายครับ
ครับผม
หูดำ
ครับ
หูดำครับอย่างเดียวนอกนั้นไม่เหมือนละ
หืม หูดำนี่อะไรเนี่ย
อ่าครับ
ครับ อันนี้คือแมว
ครับแมวในลักษณะนี้นะครับ ในสมุดข่อยโบราณเนี่ยบันทึกไว้ว่า ชื่อแมว สุภลักษณ์หรือทองแดงนะ
สุภลักษณ์
อืม
สุภลักษณ์
เขามีชื่อสามแสน
อืม
อ๋อเหรออ๋อเราเราบอกสุภลักษณ์
<laughs>
พันพันสายพัน
อ๋อพันเราเราก็เรียกสุภลักษณ์เลย
คุณลุงต้องเลี้ยงในกรงทุกตัวใช่ไหมครับเพื่อ
ครับผม
ครับถ้า ปล่อยแล้วงูเหลือมกิน
โอ้โห
งู
สุนัขกัดตาย
มีมีงูด้วย
<laughs> มีงูผมก็ไม่อยู่เหมือนกันคุณลุง
ตัวใหญ่ๆครับงูเหลือม้
โอ ย
คุณลุงครับนี่มีลักษณะเด่นยังไงบ้างครับ ตัวนี้สุภลักษณ์
สีสีทองแดงตลอดตัวเสมอกันหมด
อืมครับ
หน้า ตัวหูหางสี่เท้าสีเดียวกันหมด
สีเดียวกันหมดเลย
สีเดียวกันหมดเลย
อืม
คือถ้าผิด
ถ้าเราไปเจอแมวแบบนี้หน้าเข้มหูเข้มหางเข้มสี่เท้าเข้มนั่นแมวพม่าที่เขาเรียก Burmese cat อ่ะ
อ๋อ
Burmese cat อ๋อครับผม อืม
เนี่ยตาสีเหลืองแค่เหลืองอมเขียว
นี่แมวโคราชใช่ไหมครับ
นะ
หรือแมวสีสว่างนั่นเองใช่ไหมครับ
ครับที่เขาเอาไปทำพิธีแห่นางแมว
แมว
อ๋อตัวนี้นะครับ
แล้วเวลาทำพิธีเขาจะใช้เฉพาะเพศเมีย
ครับ
อืม
ตัวผู้ใช้ไม่ได้ครับ
ตัวนี้เอกลักษณ์ก็ชัดเจนสี
สี
สีเทาตลอดตัวฮะ
สีเทา ดูมันซนๆนะลุงเนาะ
<laughs>
บ่ายเบี่ยง หรือไม่สนใจ เพราะฉันก็ไม่เคยรู้จริงๆในเรื่องนี้เลย
เนี่ยแมวลักษณะนี้นะในหลักฐานสมุดข่อยเขาบันทึกไว้ว่า เรียกว่าแมวโกนตาครับ ครับมันเป็นแมวดำ ตลอดตัวครับ นี่รูปดำนะ
และเอกลักษณ์ของสายพันธุ์นี้ครับคุณลุง
โอ้ ก็สีดำตลอดตัวไม่มีขนสีอื่นแซม แล้วตาสีเหลืองดอกบวบแรกแย้ม
ตาสีเหลืองเหมือนดอกบัวแรกแย้ม
บวบ บวบดอกบวบ
ดอกบวบ
ดอกบวบ
ฮะบวบ
อ๋อดอกบวบ
อ๋อดอกบวบ
มันจะเหลืองอมเขียวนิดๆไงฮะ
ฮะ
แรกแย้มนะแต่ถ้าพอพระอาทิตย์ขึ้นแล้วมันก็เหลืองจวบไปเลย
อ๋อ
เหลืองจ๊วบไม่ได้นะคุณโย่ง
อ่าต้อง
ต้องเหลืองอมเขียวๆ
ต้องเหลืองอมเขียว
อ๋อ
ต้องแลกแย้มถึงจะของแท้
ไม่งั้นไม่ใช่ของแท้
ไม่ใช่ครับ
ของปลอมใส่
ใช่
ของปลอม
ถ่าน
อยากเห็นของแท้มานี่
จึงเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดา
คุณลุงครับผมเห็นแมวตัวหนึ่งที่แบบเป็นสีขาวทั้งตัวครับแล้วก็ตาสองสีครับ
อ๋อแมวนั้นนะมันไม่ใช่แมวโบราณ
เหรอครับ
แมวโบราณที่เกิดขึ้นกับโลก มันเป็นแมวที่เกิดขึ้นตามบ้านเกิดขึ้นเอง
อืม
สาเหตุที่มันเกิดเป็นแมวขาวเนี่ย มันพิการที่ต่อมสร้างเม็ดสี เอามาแล้ว ไม่ยอมออกมา
ทองกวาว ทองกวาวลูก
นะเห็นไหม
กวาวทองกวาว
ชิม
อ๋อ
อ่ะ
กวากาวกวาว
ทองกวาว
อืม
กวาวนะครับ
อืม
ตอนนี้เรากำลังรอทองกวาวนะครับ
ว้า
มาแล้วมากำลัง
นี่
มาแล้วออกมา
อ่า
นี่ไงสีขาว
ไม่ยอมออกมา
ขาวสวยเชียว
เดินมานะ
นี่เป็นแมวสีขาวอันนี้คือแมวที่ทำไมถึง ตัวสีขาวทั้งตัวเลยครับคุณลุง
อ๋อเนี่ยมันเกิดขึ้นจากแมวธรรมดาเนี่ยครับ
ครับ
นี่แมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่กินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร
ครับ
ครับ
มันสามารถย่อยเนื้อสัตว์กระดูกสัตว์ได้
ฮะ
แป้งพืชน้ำตาลนี่แมวย่อยไม่ได้
ครับ
ทีนี้เวลาเราคลุกข้าวกับปลาให้กินเนี่ย แมวจะกินนิดเดียว
ฮะ
คนโบราณก็เรียกว่าถ้าใครมาบ้าน ทานข้าวน้อยเพราะว่า
อืม
อ๋อ
กินข้าวเหมือนแมวดม
อ๋
อ
อ่า
อ๋
อนี่กินข้าว
อ่ามีที่มาอีก
แต่
เหมือนแมวดม
หนึ่งอัน กินข้าวเหมือนแมวดมนะครับ
ใช่ใช่
ครับ แล้วแมวขาวมันมีขาดสารอาหาร แต่ว่าไปแสดงที่ต่อมสร้างเม็ดสี
อืม
เพราะแมวเนี่ยมันมีเม็ดสีสามเม็ดนะครับขาวดำแดง ที่ต่อมสร้างเม็ดสีที่การมันสร้างสีดำ
อ๋อ
กับสีแดงไม่ได้ก็เลยเป็นแมวขาว
อ้าว
ต่อมสร้างเม็ดสี
ครับ
ที่การถาวรนะ
ครับ
ตาสีเหลือง
ครับ
ตาดีแล้วก็หูดี
ครับ
ครับ
ถ้าสมมติว่าขาวมันมี ตาสีฟ้าสองข้าง
ครับ
ที่การที่ต่อมสร้างเม็ดสีตาดีแต่หูหนวก
อ๋อ อ
ทีนี้เราต้องการจะให้ตัวเดียวคือเกิดเป็นตาสองสีเขาเอาสีเหลืองกับสีฟ้ามาผสมกัน
สมกันอ่ะ
อ๋อ
ลูกเกิดมาสี่ตัว
อืม
หลักการผสมพันธุ์สัตว์โลก
ครับ
ลูกเกิดสี่มันจะเด่นสามด้อยหนึ่ง
อ๋อ
อืม
ไอ้ตัวที่ด้อยก็
ก็จะเป็นตาสองสีใช่ไหมฮะ
ที่ที่มันไปรวมกันนะนะเป็นตาสองสี
ใช่ ครับ
อ๋อ
เหลืองข้างฟ้าข้าง
แต่นั้นก็
ครับ
ไอ้ข้างสีฟ้าบอด
บอด บอดสีฟ้าบอด อืม
สี
ก็เป็น
ไม่เห็น
สีเหลืองบอดนะ
สีข้างเดียว เออคุณลุงครับแล้วที่มาของแมวยั่วสวาทนะครับคุณลุงผมสงสัยมากเลยมายังไงครับ
อืม เนี่ยแมวเนี่ยการผสมมันเป็นสัตว์ชนิดเดียวของโลก
ครับ
ที่การผสมพันธุ์ไม่เหมือนสัตว์อื่น
ครับ
กระเดี่ยวตัวเมียก็ ไปพลิกคว่ำพลิกหงายนอนต่อหน้า
อ๋อ
อ๋อ
ต่อผู้
ยั่ว
ยั่ว
อ๋อ
ยั่วตัวผู้
ให้ผสมอีก เพราะธรรมชาติเนี่ย ของของแมวเนี่ยจะต้องเลี้ยงเลี้ยงเล้าให้อวัยวะเพศได้ไปกระตุ้น
ฮะ
ให้ไข่ตก
อืม ครับ
อืม
เดี๋ยวก็ผสมเดี๋ยวก็ผสมเลยโบราณเรียกนางแมวยั่วสวัสด
นางแมวยั่ว
ครับ
นะ
สวาท
นะ
ย้อมแมวอะครับ
อืมย้อมแมวเนี่ยคุณลุง
อ๋อ
ย้อมแมว เกี่ยวกับแมวของเราไหมหรือว่าเขาเรียกกันยังไง
ก็ คำว่าย้อมแมวขายเนี่ยเพราะว่าในวังเขาตั้งราคาไว้เนี่ยแสนตำลึงทองคำครับ
ครับผม
เนี่ย แมวตัวนี้เนี่ยราคา แสนตำลึงทอง
ครับ
อืม
แล้วคนโบราณเนี่ย ก็ เก่งมากครับ
ครับ
สามารถผสมสีได้
อ๋อ
อ๋อ
เอายางไม้อะไรเนี่ยมาผสมกันนะ
ครับ
แล้วก็มาย้อมเนี่ยอย่างอย่างสมมติว่าตัวเนี้ย
ครับ
มันเป็นแมวขาว
ครับครับ
แล้วก็เราก็ย้อมไปอย่างเงี้ยนะ
อ๋อย้อมให้เหมือน
ยอมให้มันเหมือน
อ่า
ให้เหมือนกัน
อ่า แล้ว ที่เขาคิดค้นในย้อมแล้วสีมันก็ไม่ตกครับ
อืม
อืม
เก่งมาก
เก่ง
เพราะว่าขนขนแมวเนี่ยมันคล้ายๆใหม่
เป๊ะมาก
ฮะ
ครับ
มันจะติดยากแต่เขาเก่งสามารถย้อมได้
อ๋อ แล้วก็สีก็จะอยู่อย่างนั้นตลอดไปเลยเหรอครับ
ไม่ตลอดเขาก็พักหนึ่งอะ
อ๋อ
อืม
เนี่ยเป็นที่ คงคิดว่าเป็นที่มาของ
ที่มาของ
ครับ
ย้อมแมวขาย
ย้อมแมว ย้อมแมวขาย
รอยยิ้มเราคอยแอบมองให้เธอมีรอยยิ้ม
ไอแชร์ Legend เปิดตำนานเรื่องน่าแชร์
ในประเทศอียิปต์ เชื่อว่าแมวเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ เป็นเทพเจ้าจำแลงมาเกิด ซึ่งเทพเจ้าที่ว่านี้มีร่างเป็นสตรี มีศีรษะเป็นแมว ชื่อว่า เทวีบัสเตต เป็นเทวีแห่งความบันเทิง และยังเป็นเทพผู้ปกป้องสตรีทุกคนอีกด้วย ชาวอียิปต์นับถือกันมาก ขนาดที่ว่าแมวบ้านไหนตาย เจ้าของบ้านต้องไว้ทุกข์โดยการโกนคิ้ว แล้วนำศพแมวไปทำมัมมี่ หลังจากนั้นนำไปฝังในสุสานต่อไป และชาวอียิปต์ยังนับถือเทพอทุมระ ผู้เป็นต้นตระกูลแก่เทพผู้ยิ่งใหญ่เก้าองค์ โดยเวลาเทพอทุมระออกเดินทางไปเมืองยมโลก จะไปในรูปของแมว ซึ่งจะรวมชีวิตของเทพผู้ยิ่งใหญ่ทั้งเก้าองค์ไว้ในร่างเดียว จึงเป็นที่มาของแมวเก้าชีวิตที่ได้ยินในปัจจุบัน ความเชื่อเรื่องแมวกวักในประเทศญี่ปุ่นมีเรื่องเล่าว่า หญิงชรายากจนคนหนึ่งรักแมวมาก มีกินเท่าไหร่ก็แบ่งปันให้แมวกินเท่านั้น จนวันหนึ่ง นางไม่สามารถเลี้ยงแมวได้ จึงนำแมวไปปล่อย ในคืนนั้นนางฝันว่าแมวมาหา ให้ปั้นดินเหนียวเป็นรูปแมว วันรุ่งขึ้น นางจึงทำตามครับ ในไม่นานได้มีคนมาขอซื้อตุ๊กตาแมวของนาง จึงทำให้นางมีรายได้มากขึ้น และสามารถนำแมวกลับมาเลี้ยงได้เหมือนเดิม จนเป็นที่ล่ำลือว่าแมวเป็นสัตว์นำโชค ต่อมาได้มีการนำแมวกวักไปตั้งไว้ในสถานที่ต่างๆ เป็นต้นมา พิธีแห่นางแมว เป็นพิธีอ้อนวอนขอฝนของชาวอีสาน เพราะเชื่อว่าแมวเป็นสัตว์ที่กลัวฝน ถ้าฝนตกแมวก็จะร้องทันที ชาวบ้านจึงนำแมวใส่เข่งแห่ไปรอบๆหมู่บ้าน เมื่อถึงหน้าบ้านของใคร เจ้าของบ้านก็จะเอาน้ำสาดแมว ทำให้แมวร้องมากที่สุด เพื่อเรียกขอฝน แมวที่นำมาใช้ในพิธีจะเลือกเอาแมวสีดำ หรือแมวสีสวาทเพศเมีย เพราะขนสีเหมือนเมฆ เชื่อว่าจะทำให้ขอฝนได้
เป็นไงบ้างครับคุณก้อง
สุดยอดผมชอบมาก แล้วนี่คือแมวไทยใช่ไหม
ใช่ครับแท้ๆเลย
ผมเห็นตามบ้านตามบ้านนี่ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นคือแมวที่แบบว่าผสมพันธุ์กันแล้วแบบมันสายพันธุ์มันหายกันหมดละ
ครับ
คุณลุงน่าจะเรียกแมวพวกนั้นว่าแมวพันธุ์ผสมหรือเปล่าครับ
แมวลูกผสม
แมวลูกผสมนะครับ เอ่อวันนี้เราก็ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งเห็นแมวไทยตัวเป็นๆครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็สุดท้ายนี้ก็อยากให้คุณลุงฝากอะไรกับลูกหลานชาวไทยเกี่ยวกับการอนุรักษ์แมวไทยให้คงอยู่ต่อไปครับ
ครับ ผมก็อยากจะขอฝาก ให้กับคนไทย ที่รักแมว หันมาช่วยกันอนุรักษ์แมวไทยซึ่งเป็นสมบัติของชาติ เป็นที่ยอมรับทั่วโลก ว่าแมวไทยนี่ครับเป็นแมวที่ฉลาดแล้วก็สวยสง่าที่สุดของโลก แต่ผมก็เสียดายครับ ที่คนไทยไม่รู้จักแมวไทย แล้วช่วงที่ผมอนุรักษ์มาก็ หกเจ็ดสิบปี ช่วยชีวิตผมเนี่ยนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็คงจะเหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่ เพราะผมขอฝากให้คนไทย ที่รักแมวหัน กลับมาช่วยกันอนุรักษ์มรดกของชาติ ให้อยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไปครับ
ครับ
ครับผม
วันนี้ก็พวกเรา ishare นะครับก็ขอขอบคุณคุณลุงปรีชาพบุตรครับที่ให้เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็บอกเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับแมวรายละเอียดอะไรอย่างนี้วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงขอบคุณมากครับ
ครับผม รายละเอียด เยอะมาก ครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณก้องสำหรับสาระและความรู้เกี่ยวกับมอเอ๋ยมอแมวมอแมวของไทย
ครับ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว คุณลุงคนนี้เขารู้เรื่องเยอะมากเกี่ยวกับแมวเนี่ยผสมพันธุ์มั่ง
อืม
การใช้ชีวิตของแมวรู้ประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้ครับผมสุดยอดเลยคุณลุงคนนี้
อ่าฮะ อืม แล้วแมวของคุณลุงร้องไงครับคุณก้อง
อ๋อแมวของลุงไม่ต้องแล้วจบแล้วอย่าเลยอย่าเสียเวลากับฉันดีกว่าอ้าวโอ้โห
ยัง ยัง ยังไม่ออกมาอีก ไม่เกี่ยวกับเรื่องมอแมวของเราเลย
อ้าว ก็ แมวพันล็อกไงคนนี้
อ๋อ
เออแมวพันล็อก
อ่าครับ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับ ที่อยากจะมาดูด้วยตาของตัวเอง
ครับ
มาได้ง่ายๆครับที่อำเภออัมพวา
ครับผม
จังหวัดสมุทรสงคราม
ครับผม
ถ้ามาไม่ถูกนะครับไปตรงแถวตลาดน้ำนะครับแล้วก็ไปถามคนแถวนั้นนะครับเขาจะบอกได้
ใช่
อย่างแม่นยำเลยเพราะว่า
ทุกคนจะรู้ทุกคนแถวนั้นรู้ครับ
ใช่เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของอัมพวาเช่นกันนะครับ
ครับผมวันนี้ ishare ของเราก็เสนอเรื่องมอเอ๋ยมอแมวมอแมวของไทย
ไทย
ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้รายการของเราขอกราบสวัสดีครับ
ครับ
หน้าตายังดูสวยงามสักวันที่มอง ข้างใน ยังมองหาที่วุ่นวายนั่งออกไป ในฟากฟ้าของความจริง ข้างใน ยังมองหาที่วุ่นวายนั่งออกไป ในฟากฟ้าของความจริง